ใช่แล้ว
俺は前に彼女と
เราเคยเจอเธอมาก่อนหน้านี้
会ったことがある。でも彼女はそんなこと一言も言ってなかった。
แล้วทำไมเธอถึงไม่พูดถึงเรื่องนั้นเลย
どうして？お前、何なんだよ。なんでこんなこと。
แกนี่มันทำไมถึงเป็นแบบนี้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่องเมตรแปดสิบซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Death Come True ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมแนวที่แบบว่าเลือกทางเดินให้กับตัวละคร เอาละถ้าพร้อมกันแล้วเกมสตาร์ท
お目覚めになられましたか。
ท่านตื่นแล้วหรือยังครับ
お困りのことがありましたら、
ถ้าหากต้องการให้ช่วยเหลืออะไรกรุณาติดต่อแผนกต้อนรับได้เลยนะครับ
いつでもフロントまでどうぞ。私がご案内させていただきます。
เรายินดีบริการนะครับ ดูเหมือนว่าพนักงานต้อนรับจะโทรมา ซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นตัวเอกของเกมเกมนี้
ここ、どこだ？
ที่นี่ที่ไหนอะโรงแรมเหรอ
ホテル。
สวัสดียามบ่ายครับ คำทักทายช่วงค่ำ ซึ่งไม่ค่อยถูกใจทีมงาน ณ เวลานี้คือวันวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา มาเริ่มจากข่าวแรกกันเลยนะครับ นี่คือ
俺。
ตัวเราเหรอ
なんで
ทำไม
何も。
ถึงจำอะไรไม่ได้เลย นี่มันอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึง จำอะไรไม่ได้เลย เอ๊ะ เสียงอะไรอะ ฮะ มีผู้หญิง ทำไมมีผู้หญิงมานอนอะ เธอคนนั้นเป็นใคร
落ち着け、落ち着け。
เดี๋ยวก่อนตั้งสติ ตั้งสติสีตัวฉัน
きっと混乱してるだけだ。
ฉันจะสับสนไม่ได้ฉันต้องตั้งสติไว้
大丈夫。きっとすぐに思い出せる。
ไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องนึกออกแน่นอน
複数に及ぶ殺人容疑で全国指名手配中の唐木誠容疑者は
はあ？
อะไรอ่ะ ฉันเป็นผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมเหรอ
俺が連続殺人犯？
เราคือ
嘘だ、何かの間違いだ。
ฆาตกรต่อเนื่อง
俺は人なんて殺してない。
ฆาตกรต่อเนื่อง
そんなわけ。
แต่ฉันไม่ได้ฆ่านะ ฉันไม่ได้ฆ่า ประตู ใครมาเวลานี้กันเนี่ย เสียงประตูดังไม่หยุดเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ข้างนอกมีใคร อ๋อ ยามเหรอ อะไรกัน ทำไมถึงเคาะไม่หยุดเลย
どうする？この警察官を中に入れていいのか。
ไม่สิ เมื่อกี้เครื่องแบบเมื่อกี้ ตำรวจใช่ไหม ตัวเลือกที่หนึ่ง ให้ตำรวจเข้ามา แล้วก็ ไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วเหรอ ฉันต้องให้ตำรวจเข้ามาจริงๆสินะ
そうだ。この警察官に事情を話して助けてもらおう。
ใช่แล้ว ฉันต้องอธิบายให้ตำรวจเขาเข้าใจ แล้วเขาจะได้ช่วยฉัน
すいません。
ขอรบกวนหน่อยนะครับ
この部屋の中から激しい物音がするって通報があったんですけど、
เออคือผมได้ยินเสียงดังมีความรุนแรงเกิดขึ้นที่นี่หรือเปล่า
ちょっと中見させてもらってもいいですか？
ผมขออนุญาตเข้าไปตรวจสอบข้างในหน่อยนะครับ เดี๋ยวก่อน ถ้าตำรวจคนนั้นไปเห็นผู้หญิงคนนั้นล่ะ จะทำยังไงดี
ちょっと聞いてほしいことがあるんですけど、
เออมีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับ
実は。
คือว่าเรายังไม่ทราบสถานการณ์ที่กบดานของผู้ต้องสงสัย
あ。
เอาเวรแล้วไง
動くな！
หยุด อย่าขยับ
お前、唐木誠だな。
นาย นายคือมาโกโตะ
ちょっと待ってください。俺は何も覚えてなくて、
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจำคนผิดแล้วจำคนผิดแล้ว
気づいたらそこにいて。
คือผมรู้สึกตัวขึ้นมาอีกที ผมก็อยู่ในห้องนี้แล้วอะ
違う、
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
間違いだ。
เฮ้ยนายอย่าขัดขืนสิ
俺は人殺しなんて。
話は後で聞く。
อยู่นิ่งๆ เดี๋ยวฉันจะพานายไปสอบปากคำ
抵抗しても無駄だから。
ถึงขัดขืนไปก็เปล่าประโยชน์ ไม่ ไม่ ฉันไม่ได้ทำ ฉันจะไม่ยอมถูกจับ ปล่อย ปล่อยฉันนะ ปล่อย ปล่อยสิ ไม่ ฉันจะต้องจับนายไป นายเป็นฆาตกร ถ้านายไม่มีความผิดจริง นายก็อย่าขัดขืนสิไปกับฉันที่โรงพัก เออ อะไรกัน ปืนลั่นเหรอ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ นี่ฉันตายแล้วเหรอ ดูเหมือนว่า การที่เลือกให้ตำรวจ เข้ามาในห้องมันจะเป็นเรื่องที่ผิด
めになられましたか。お困りのことがありましたら、いつでもフロントまでどうぞ。私がご案内
อะไรกัน นี่ฉันตื่นขึ้นมาที่เดิมใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เหตุการณ์ เหตุการณ์แบบนี้คุ้นๆแฮะ แต่ว่าเมื่อกี้ฉันโดนยิงนี่นะ
ない。
ทำไม ทำไมถึงไม่มีแผลเลย เดี๋ยวก่อน ทีวี ห้าโมง
さっきと同じだ。
ทำไมมันเหมือนเมื่อกี้เลย
どうなってるんだ。まるで
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
時間が巻き戻ったみたいに。
ฉันย้อนเวลากลับทุกครั้งที่ตายเหรอ
強豪ドイツ、なんとご対いちと。
เป็นไปไม่ได้ ใช่จริงๆด้วย มีผู้หญิงคนนี้อยู่ ฉันต้องปลุกหล่อน
ねえ、起きてください。
คุณครับช่วยตื่นที
ねえ、ちょっと。
ตื่นหน่อยเถอะครับ อะไรกัน ไม่มีการตอบสนองเลย
彼女は誰なんだ。どうして縛られてるんだ。
แต่ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะ ทำไมถึงโดนมัดอยู่ที่นี่
一緒の部屋にいるってことは
แต่
俺のことを知ってるんだよな。
เดี๋ยวก่อน ถ้าอยู่ห้องเดียวกับเรา แล้วผู้ชายคนนี้เป็นใคร
俺がやったんじゃ
ทำไมฉันถึงมาอยู่ในร่างของผู้ชายคนนี้ได้
ないよな。
ฮะ เสียงประตู อย่าบอกนะว่า ตำรวจคนเมื่อกี้ ใช่จริงๆด้วย
これもさっきと同じだ。
เหมือนกับก่อนหน้านี้เลย
本当に時間が巻き戻ってるのか。
ฉันย้อนเวลากลับมาจริงๆ เอาละ ฉันควรทำยังไงดี ฉันต้องการตัวเลือกมากกว่านี้ เออเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน มีสองตัวเลือกงั้นเหรอ เมื่อกี้ฉันเปิดประตูให้ตำรวจเข้ามา สุดท้ายตำรวจไม่ฟังเหตุผลของฉัน แล้วก็ฉันก็ตายลง คราวนี้ฉันขอลองไปซ่อนในตู้เสื้อผ้าดูแล้วกัน อ่ะ หยุด เดี๋ยวก่อน ทำไมไม่มีใครเลย ฉันว่าห้องนี้น่าจะมีคนอยู่นะ ฮะ ในตู้นี้เหมือนมีคนอยู่ มีคนซ่อนอยู่หรือเปล่า เออ เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ ข้างใน ฉันต้องเดินเข้าไปข้างในสินะ ข้างใน นี่มันอะไรกัน ฮะ ตำรวจพาผู้หญิงคนนั้นไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กัน
このまま
เราควรปล่อยให้เขาพาผู้หญิงคนนั้นไป
あの女性を連れて行かれていいのか。
หรือว่าเราจะพาหล่อนไป ฮะ ทำไมถึงมีตัวเลือกแบบนี้ ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าฉันไปจู่โจมตำรวจ ก็หมายความว่าตำรวจจะต้องตายสินะ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าหากว่าฉันเลือกที่จะแอบอยู่ในตู้นี้ ตำรวจก็จะพาผู้หญิงคนนั้นไป แต่ว่าเมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นตายแล้วหรือเปล่า ฉันขอเลือกที่จะแอบอยู่ที่นี่ก่อนแล้วกัน ดูเหมือนว่าตำรวจจะไปแล้ว
まずはこのホテルから逃げないと。
ก่อนอื่นฉันต้องหนีออกจากที่โรงแรมแห่งนี้ ข้างนอก เอ๊ะ หน้าต่างปิดอยู่เหรอ
くそ、どうして開かないんだ。
ทำไมถึงเปิดไม่ได้อ่ะ อันนี้มันข้างในนะปกติค้อนล็อกมันก็ต้องอยู่ข้างในสิ
このホテルはどうなってるんだよ。
こうなったら。
ถ้าอย่างนั้นฉันจะพามันไป เออ ใคร ใครมาทุบหัวฉัน เจ้านี่เป็นใครอะ ฉัน ตะ ฉันตายอีกแล้ว เอ๊ะ อะไรกัน นี่ฉันย้อนกลับมา ที่เดิมเหรอ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ฉันแอบอยู่ สุดท้าย ฉันโดนใครมาฟาดหัวเมื่อกี้ ถ้างั้นตอนนี้ฉันก็คงต้องเลือกจู่โจมตำรวจสินะ เอาละ ขอแจกกันอันนี้แล้วกัน อย่า เอ๊ะ
起きてくれよ。
นี่คุณ
頼むから起きてよ。
ช่วยตื่นมาทีเถอะผมขอร้องละ เอ๊ะ บัตร นี่มันบัตรอะไรอะ
カードキー、
คีย์การ์ด
他の部屋の。
ห้องอื่นเหรอ เดี๋ยว ตำ ตำรวจเหมือนตำรวจจะยังรู้สึกตัวอยู่
まずい、とりあえず移動しないと。
ก่อนอื่นต้องออกจากห้องนี้ ฉันต้องพาผู้หญิงคนนี้ไปด้วย เผื่อผู้หญิงคนนี้ตื่นขึ้นมา ฉันจะได้ถามหล่อนว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ไง ห้องห้าสองสี่ ฉันต้องเข้าไปหลบที่ห้องนี้
一体どうなってるんだ。
แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกัน
どうして何も思い出せないんだ。
ฉันจะย้อนกลับทุกครั้ง
俺は本当に連続殺人犯なのか。
เมื่อฉันตาย
それに
และฉันเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
なんで時間が巻き戻ってるんだ。君は何か知らないのか。
ผู้หญิงคนนี้จะรู้อะไรบ้าง
知ってるなら教えてくれよ。
ถ้าหากหล่อนรู้อะไรก็ช่วยบอกฉันทีเถอะ ตอนนี้ฉันจะบ้าตายอยู่แล้ว นี่มันกระเป๋า กระเป๋าของผู้หญิงคนนั้นเหรอ โทรศัพท์ ฮะ หล่อนเป็นตำรวจ
特殊捜査官。
หน่วยสืบสวนพิเศษ
誰？何してるの？
เอ๊ะ
あ、いや。
นั่นจะทำอะไรอ่ะ ยะ
大丈夫？
เฮ้ย คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
唐木誠。
それ、
มาโคโตะ
俺の名前なんだよな。じゃあやっぱり、
นายคือชื่อของฉันเหรอ
俺は本当に連続殺人犯の唐木誠なのか。
ฉันชื่อมาโคโตะคารากิ ฆาตกรต่อเนื่องจริงๆเหรอ
は
実は、
ฮะ
記憶喪失なんだ。
ฉันสูญเสียความทรงจำอะ
私が？
いや、俺が。
これ
เออ แล้วนี่
どういうつもり？
ตั้งใจจะทำอะไรอะ
あなたの犯行はいつも突発的で衝動的だったはず。
การก่ออาชญากรรมปกติลงมือแบบนี้เพื่ออารมณ์ชั่ววูบอะ
それなのにどうして私をすぐに殺さなかったの？
ถึงไม่ฆ่าฉันเลยล่ะ
こんな風に捕まえるなんて
ทำไมถึงจับฉันเอาไว้แบบนี้ไม่เคยมีคดีแบบนี้ผ่านมาก่อน
過去の事件では一度もなかったわよね。
わからない。
ไม่รู้สิ
私が
ฉันเป็นตำรวจฝ่ายสืบสวนใช่ไหม
警察の捜査官だから。
わからないんだ。
บอกไม่รู้ไง
何がわからないの？
それより、
แล้วนี่เธอมาทำอะไรที่โรงแรมนี้
君はどうしてこのホテルに？
決まってるでしょ。
ไม่เห็นต้องมาถามเลย
あなたを捕まえるためよ。
ฉันมาจับนายไง
指名手配中のあなたが
ฉันได้ข้อมูลมาว่านายพักอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้
このホテルに潜伏してるって情報があって、私はそれを追ってきた。
ฉันก็เลยแอบตามนายมา
あなたに感づかれないように
เพื่อไม่ให้นายไหวตัวทันฉันก็เลยปลอมตัวแล้วเข้าเป็นแขกของโรงแรมแห่งนี้
一般客を装って。それなのに
ทั้งที่เป็นแบบนั้นแต่ดูเหมือนว่านายจะรู้
あなたはまるで待ち伏せをしていたみたいね。
待ち伏せ？
ดักรอ
なんで？
ฉันดักรอ
こっちが聞きたいわ。どうして
ทำไมนายถึงรู้ว่าฉันเป็นใคร
私の正体に気づいたの？
わからない。
ไม่รู้
わからない。
ไม่รู้งั้นเหรอ
さっきから何なの？
นายเป็นอะไรของนายอะ
あなたのことじゃない。
気づいたら、このホテルの部屋で寝てたんだ。
พอรู้สึกตัวขึ้นมาอีกที ฉันก็อยู่ที่ห้องพักในโรงแรมแล้ว
指名手配されてるのがニュースで知った。だから、俺が君に何をしたのかもわからない。
เรื่องทั้งหมดก่อนหน้านี้ฉันไม่เห็นรู้อะไรเลย
本気で言ってるの？
พูดจริงเหรอ
なあ、俺は本当に
ฉันเป็นมาโคโตะคารากิจริงๆเหรอ
唐木誠なのか、連続殺人犯なのか、
เป็นฆาตกรต่อเนื่องจริงๆเหรอ
人を
ฉันฆ่าคนด้วย
殺したのか。
あなたは
ไม่ผิดแน่
指名手配中の連続殺人犯、
นายคือฆาตกรต่อเนื่องที่กำลังโดนตามจับ
唐木誠で間違いないわ。
มาโคโตะคารากิ
本当に
จำอะไรไม่ได้จริงๆเหรอ
何も覚えてないの？
จำอะไรไม่ได้จริงๆเหรอ อืม ฉันจำไม่ได้
わかった。
เข้าใจละฉันจะเชื่อนาย
信じる。
信じてくれるのか。
เธอจะเชื่อฉันเหรอ
だからとりあえず縄をほどいて。
เอาล่ะก่อนอื่น ช่วยแก้มัดฉันทีได้ไหม
あなたの話を信じる。
ฉันจะเชื่อสิ่งที่นายพูด
私が何とかするから、まず
และฉันจะหาทางช่วยนายเองเพราะฉะนั้นช่วยแก้มัดฉันที
縄をほどいて。お願い。
ฉันขอร้องแหละ อืม ฉันควรทำยังไงดี ฉันจะไม่แก้มัดให้หล่อน หรือว่าฉันจะแก้มัดให้หล่อนดี แต่ว่า ถ้าหล่อนพูดความจริงแล้วก็หล่อนก็จะช่วยฉันได้ แต่ถ้าหล่อนโกหกล่ะ ถ้าแก้มัดหล่อนแล้วหล่อนมาจับฉัน ฉันจะทำยังไงดี แต่ดูเหมือนว่าก็ต้องเสี่ยงสินะ ฉันจะเสี่ยง ฉันจะแก้มัดให้หล่อน
わかった。
โอเค เข้าใจละ ฉันจะแก้มัดให้เธอ
え、ちょ、え、
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
まさか本当に縄をほどきなんて。
นี่เธอจะทำอะไรอ่ะ
俺は君を信用して。
นี่เธอหลอกฉันจริงๆเหรอ
やめて。
หยุดเลย
あなたが何を考えていようと関係ない。
นายจะคิดยังไงก็ไม่เกี่ยวกับฉัน
私は犯人を捕まえるだけ。
นายเป็นฆาตกร เป็นคนร้าย ฉันจึงต้องจับตัวนาย
唐木誠を確保したわ。
ฮัลโหลค่ะ ฉันจับมาโคโตะคารากิได้แล้ว
あなたの情報通りだった。
เป็นไปตามข้อมูลที่สายส่งมา
私？もちろん無事だけど。
ฉันปลอดภัยดีแล้วล่ะ เอ๊ะ
ああ、うん。待ってる。もうすぐ応援が来る。
กำลังสนับสนุนกำลังจะมาอย่าขัดขืนอะไรที่มันเปล่าประโยชน์ไปเลยนะ
無駄な抵抗はしないことね。
信じてくれたと思ったのに。
ทั้งที่ฉันเชื่อใจเธอ แต่เธอกลับหักหลังความเชื่อใจของฉัน ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นฉันโดนจับแน่ เอ๊ะ มีคนมา
先輩、お待たせしました。唐木誠は中ですか？
ขอโทษที่มาช้าครับ
あなたは一人だけ？
いやー、あちこちトラブルの連続で、
มาคนเดียวเหรอ ใช่ครับ
今特殊捜査課は人手不足らしいんですよ。
ก็คือตอนเนี้ยที่หน่วยวุ่นมากเลย ก็เลยมีคนพิเศษไม่พอ
ご不満ですか？
そういうわけじゃないけど。
うお、
อ๋อ จริงเหรอเนี่ย
本当だ。唐木誠が捕まってる。
ที่มาโคโตะคารากิถูกจับกุม
どうも、
เฮ้ยยินดีที่รู้จัก
はじめまして。特殊捜査課の久慈望です。
ผมโมโซมุคุจิเจ้าหน้าที่สืบสวนพิเศษ
あのね、実は少し問題があって。
携帯電話は？
โทรศัพท์มือถือล่ะ
あ？
อะไรอะ
携帯電話
โทรศัพท์มือถือไง
持ってるでしょ。
มีโทรศัพท์มือถือใช่ไหม
原始人じゃあるまいし。
คงไม่ใช่มนุษย์ยุคหินที่ไม่มีโทรศัพท์นะ
けど
คูจิ
大事な証拠品なんですよ。
มันเป็นหลักฐานสำคัญมากนะครับก็คือต้องยึด
唐木誠を確実に有罪に持ち込むためのね。だからちゃんと回収しないといけないんです。
どこ？
เอาไว้ที่ไหน
ここ？
ตรงนี้เหรอ
いや、今は持ってない。
เปล่านะ ฉันไม่มีอะไรติดตัวมาเลย
じゃああんたの部屋だね。先輩、ここは任せます。
え？
だからさっきも言いましたけど、携帯は重要な証拠品なんで今からそれを回収しに行ってきます。ね。ここ？先輩、ここは任せます。
え？
ってない。
だからさっきも言いましたけど、
รุ่นพี่ฝากหน่อยนะครับ
携帯は重要な証拠品なんで今からそれを回収しに行ってきます。
เดี๋ยวผมจะไปหาหลักฐานมา หลักฐานมันต้องอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเจ้านั่นแน่ๆ
部屋番まあフロントに聞けばわかりますね。そういう雑用は僕の仕事なんで。
あ、ちょっと、え？
だからさっきも言いましたけど、携帯は重要な証拠品なんで今からそれを回収しに行ってきます。部屋番号。
แล้วหลักฐานล่ะ
え？
แล้วหลักฐาน
だからさっきも言いましたけど、携帯は重要な証拠品なんで今からそれを回収しに行ってきます。部屋番号は。
แล้วรู้หมายเลขห้องเหรอ
まあフロントに聞けばわかりますね。
อ่า อันนี้เดี๋ยวไปถามพนักงานต้อนรับเอาก็ได้ครับ
そういう雑用は僕の仕事なんで。
เรื่องหยุ่มหยิมพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจัดการเอง
あ、ちょっと待って。
เดี๋ยวก่อนสิ
なんだか様子がおかしいわ。
เขามีอาการแปลกๆนะ
おかしいって何が？
แปลกยังไงล่ะครับ
記憶喪失っ
มาโคโตะคารากิอะ
て言ってるの。唐木誠が。
เขาบอกว่าเขาสูญเสียความทรงจำ <laughs> สูญเสียความทรงจำเหรอครับ
心神喪失の状態で責任能力は問えない。
โอ้ย
そういう狙いですって。
แกเป็นคนวิกลจริตจะได้ไม่มี
残酷無慈悲な殺人鬼の言葉なんか聞くし。心神喪失の状態で責任能力は問えない。
แค่เป็น ทำเป็นคนวิกลจริต เป็นคนที่ไร้ความสามารถ
そういう狙いですって。責任能力は問えない。
กฎหมายจะได้เอาผิดไม่ได้
そういう狙いですって。
คงจะใช้ไหมนี้
残酷無慈悲な殺人鬼の言葉なんか聞く必要ないですよ、先輩。
รุ่นพี่ไม่ต้องไปฟังคำพูดของฆาตกรเลือดเย็นหรอกครับ เดี๋ยวผมมา คูจิ คูจิ
何なんだよあいつ。
หมอนั่นเป็นอะไรของมัน ดูแปลกๆใช่ไหมล่ะ
変わってでしょ。あれでも難事件をバンバン解決してる
ก็คลี่คลายคดียากๆมาได้โดยตลอดนะ
うちのエースなんだけど。
なあ、
ถือเป็นมือดีของหน่วยสืบสวนเลยล่ะ
俺の携帯が証拠品って言ってたけど、なんでだ？
ที่บอกว่าโทรศัพท์ของฉันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
さあ、そんな情報私には入ってないけど。
ฉันก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรนั่นหรอก
その携帯、
ช่วยเอามือถือเครื่องนั้นมาให้ฉันดูหน่อยได้ไหม
俺にも見せてくれないか？何かわかるかもしれない。俺の記憶のこととか、
อาจจะช่วยทำให้ความทรงจำของฉันฟื้นคืนกลับมาก็ได้
そもそも俺が本当に唐木誠かどうか。
あなたに見せるかどうかは別として、
ฉันไม่ให้นายดูหรอก
ちゃんと調べるから安心して。
แต่วางใจได้จะมีการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือนั้นแน่นอน
確かに
จริงๆแล้ว
あなたが嘘を言ってるようには思
ฉันก็ไม่คิดว่านายโกหกหรอกนะ
えない。だとしても、
แต่ถึงอย่างนั้น
どうしてあなたは記憶喪失になったの？
ทำไมนายถึงสูญเสียความทรงจำ
全てを忘れる記憶喪失なんて普通じゃない。
สูญเสียความทรงจำแปลว่าลืม
ただの記憶喪失とは思えない。
ลืมทุกอย่างไปหมด มันไม่ใช่เรื่องปกติ
あなたは何か大変なことに巻き込まれてるのかもしれないわね。
หรือว่านายจะเข้าไปพัวพันกับเรื่องที่ร้ายแรงมาก
大変なこと。
なんだかそんな気がしてきたの。
เรื่องร้ายแรง ฉันเองก็ไม่รู้หรอก
何か私の想像を超えるような
บางอย่างที่มันร้ายแรงมากๆ
大変なことが。
จนเหนือความคิดของฉัน
いや、さすがに考えすぎよね。
เฮ้ย น่าจะคิดมากไปเองนะฉันเนี่ย เอ๊ะ อืม
なんだこいつ。
นี่มันตัวอะไรกัน อะ อะไรอะ มันเป็นใคร เออ เออ ฉันโดนแทง เออ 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 เดี๋ยวก่อน ผู้หญิงคนนั้นตายแล้ว เออ เดี๋ยวก่อน ภาพความทรงจำนี้ ฉันไปเจอกับผู้หญิง
そうだ。
ใช่แล้ว
俺は前に彼女と
เราเคยเจอเธอมาก่อนหน้านี้
会ったことがある。でも、彼女はそんなこと一言も言ってなかった。
แล้วทำไมเธอถึงไม่พูดถึงเรื่องนั้นเลย
どうして？お前、何なんだよ。
แกนี่มันทำไมเป็นแบบนี้
なんでこんなこと。
ทำไม เออ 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 ฉันจบชีวิตลงแล้ว
何かが起きてるんだと思う。
มีบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆนี่มันไม่
普通じゃない。
聞きたいことがあるんだ。
ปกติเลย
当ホテルのことでしたら何でもお尋ねください。
โรงแรมแห่งนี้
動かないで。
เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Death Come True ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในภาค demo นะครับ ถ้าภาคเต็มๆจะมีเนื้อเรื่องยาวกว่านี้ และถ้าหากคนไหนต้องการให้เราทำเกมนี้ต่อ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมไปชวนเพื่อนมากดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ